สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
เบิ่งค่ะ เห็ดขมที่เฮาไปเก็บมาค่ะ พี่น้อง พุ้นน่ะ
ไปแกงไงอยู่
อ๋อ งามนี่เนาะ อยากออกหลายๆ นี่ คันแม่นว่าไปถึงมื้อเพิ่นใหญ่ทอกัน หมายถึงว่าเพิ่นบานหมดแล้วเนาะ สิได้หลายกว่าอยู่ค่ะ เพราะว่าเห็ดยามนี่บานไปเรื่อยๆ เด้พี่น้อง บ่เน่า มีแต่สิแห้ง บานไปแล้วแห้งเนาะบำ นี่ มื้อนี้สิแกงใส่หน่อไม้ค่ะ ต้มไว้ใส่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่พู้นค่ะ เมื่อวานนี่ก็ต้มมาเติมกันแน่ สุมแหนงเพิ่นนะ มึงดูซอยกันปอกนะพี่น้อง เนี่ย สิแกงเห็ดขมแซ่บๆ สู่กินค่ะ ใส่หน่อไม้มื้อนี้พี่น้อง เหนียวๆ รสเนาะ แกงขุ่นๆ เครื่องก็ตำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องแกงทั่วไปน่ะเด้อค่ะ พริกแห้ง ตะไคร้ หอมแดง หอมแดง พริกแห้ง ตะไคร้
ข้าวเบือ
ข้าวเบือค่ะ
มา นี่ บัดนี้
เบิ่งน้ำยานางแม่เจี๊ยบก็ย้อมไว้ให้เขียวๆ บัดนี้ มา แกงเลย เบิ่งน้ำยานางดู เหนียวต้วยๆ ค่ะ แม่เจี๊ยบยองเหนียวเหนียว ใส่น้ำยานางลงไปก่อน กรองเรียบร้อยแล้วล่ะ ยานางมาแม่ตู้พอเถอะ
แม่น
เหนียวดีแท้
แล้วปั๊มลงมัน พอแล้ว
ใส่เครื่องลงไปนะค่ะ เครื่องที่เฮาตำไว้ เครื่องกับหน่อไม้เนี่ยเฮาสิใส่ไปก่อน เพราะว่าปรุงเรียบร้อยละ อันนี้เกลือก็ใส่ในนี่แล้วค่ะ มันน่ะเกลือก็ใส่ไปแล้ว น้ำปลาร้า แป้งนัว ก็แม่นแค่นี้เด้ แกงสูตรแกงขายก็ได้ค่ะ บ่มีหยังหลาย แป้งนัว น้ำปลาร้าอีกซองหนึ่ง น้ำปลาร้าของเฮานี่แหละเด้อค่ะพี่น้อง แป้งนัว เกลือ น้ำปลาร้า แค่นี้ล่ะ คันจางบัดนี้ถ้าเสริม คันน้ำปลาร้าบ่ถึง เฮาก็ค่อย หมายถึงว่าบ่ใส่หลายก็ใส่เพิ่มอีกก็ได้ หรือว่าสิใส่น้ำปลาก็ได้เด้อค่ะ แต่ส่วนหลายแกงบ่ค่อยใส่น้ำปลาเด้อ เสริมน้ำปลาร้าแล้วก็ชูรส แล้วก็เกลือแค่นี้แหละ ส่วนหลาย หน่อไม้ลงก่อน งามงามมาดูค่ะ แกงเป็นหน่อไปเลย กรองกัน หน่อปนกับเห็ดพอดี พี่น้องเบิ่ง เอา หม้อฟดจักหน่อยแล้วเสริมก็จะเอาเห็ดลง เพราะว่าหยังติค่ะ เห็ดขมนี่ คันเฮาบ่อยากขมหลาย เฮาอย่าไปต้มเพิ่นโดน แกงแซ่บๆ นัวๆ แล้วปรุงละ บัดเครื่องสุกปนไปนะคะ ค่อยเอาเห็ดลง พี่น้อง หม้อคนไปนำ เพราะว่าข้าวเบือสิติด เห็ดขมค่ะ ใส่ไปหมดเลย ว้าว ระหว่างเฮาหาเนี่ยก็บำ หาหม้อฟดมา เฮามาปาดบักนี่ ภูมิใจเสนอ กินอยู่ตลอด กินทั้งปีแล้วค่ะคุณน่ะ มื้อนี้ก็เลยลงไปใหม่แล้วเนาะ เธอเนาะ ลงไปใหม่แล้วเด้อพี่น้องด้า ลงไปใหม่แล้ว เดี๋ยวเราก็ได้กินอีกค่ะ นี่บวบพันธุ์ดีเด้ค่ะ แต่ว่ามันปลูกมันได้หน่วยส่ำนี้ซื่อๆ ที่จริงพันธุ์ยาวๆ บนเอฟซีทางภาคเหนือเพิ่นส่งมาให้เนี่ย กินอยู่ตลอด เพราะว่าเอาไหนไว้ สิเอาเมือให้แม่เจี๊ยบหว่านไว้นำอยู่ มื้อนี้ก็หว่านไว้สี่ห้าหลุมอีกแล้วค่ะ บัดเทื่อว่าฤดูนี้ไปพอดีเพิ่นได้กินเนาะ ข้างเก่าเพิ่นนี่ล่ะ แซมกันไปเนี่ยค่ะ งามนี่ ผักขากับพุ้นนะ ถืกน้ำนะพี่น้อง นี่เด้ ตะกร้าไม้ไผ่ สนใจก็ทักได้เด้อค่ะ ตะกร้าไม้ไผ่ ก็สิว่าหยังติ พี่น้องเพิ่นถามเข้ามา สาวเสริมก็เอามาไว้อยู่ค่ะ หันแต่ว่ามันก็บ่หลายดอก เพราะว่าเพิ่นก็จัก จักแล้วเฮาจะไปเอา บักบวบมันสุกง่าย มันอ่อนเนาะค่ะ บัดนั้นสุกแล้วค่อยอันนั่น ใส่ เอาขนให้แน่เถอะ เราจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้นะคะ คือลูกโดด ถ้าเบิ่งได้ปะเนี่ยจ้ะ ระหว่างหน่อไม้กับลูกโดด ผู้ใดสิหลง ไผสิหลงสุด แหม แก๊สน้อยนะค่ะ คันแก๊สใหญ่ก็ฟดขึ้นเร็วกว่านี้ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้แกง แกงไฟอ่อนๆไปก็แฮ่งสิแซ่บตื่มกันเนาะค่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง แล้วบัดนะคะ เอาบักบวบลง บักบวบลงบึดเดียวนะค่ะ เพราะว่าบักบวบน่ะอ่อนนี่พุ้นน่ะ พี่น้องมึงดูพุ้นน่ะ พี่น้อง อ่อนๆหอมๆ บักบวบอันนี้พันธุ์งามไปเด้อค่ะ แต่ว่ามันมาปลูกบ้านสาวเสริมมันก็บ่งาม แต่ว่าหันเก็บกินบ่อึดเนาะ กินบ่ทันกะเฒ่า เห็นบ่ซั่นน่ะ อยู่ข้างพี่น้อง
เอาหลาย
ไปเที่ยวอันหยังก็เฮาไปนะ บึงกาฬน่ะพี่น้อง โอ้ย อยู่โรงแรมน่ะ ขอเพิ่น เพิ่นเอาให้บ่ได้ซื่อๆ มันสูง มีแต่หน่วยทอคุเนี่ย
อยู่หลังรถบ่ อยู่ไส
บ่ อันหยังก็อยู่หลังรถมันบ่ออกดอกนะ มันเป็นหน่วยปีกายนี่พุ้นนะ พี่น้องมึงดูบัดเนี่ย เต็มหม้อ แกงสีเหนียวๆเนาะค่ะ ซดบักบวบ ซดหน่อไม้นำกัน ใส่ผักเรียบร้อยโลดไปนะ พี่น้อง มา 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 มากินนำกันค่ะพุ้นนะ ผักขาก็งามๆ ผักริมรั้วบ้านเฮาแฮงบ่อึดบ่อยากพี่น้องค่ะ อยากใส่หยังก็ได้ ว้าย ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งบำ เพิ่นปิ้งปลาทาละ มา ตำบักหุ่งบัดนี้พี่น้อง ดูพุ้นน่ะ <laughs> แกงเห็ดขมใส่หน่อไม้เป็นหน่อเป็นหน่อเลยค่ะ แกงเรียบร้อยแล้ว มาตำบักหุ่งบัดนี้พี่น้อง
เบิ่งดู เครื่อง
สิเผ็ดๆค่ะ ใส่บักกอกนะเฮา
เบิ่งบักกอกเขาน่ะ
กอกหน่วยเดียวพอโลดเนี่ย มึงเนี่ย พุ้นน่ะ เก็บมา บักนาวสิใส่แค่ซีนเดียว เพราะว่าบักกอกมันจะส้มเหลือเกิน แฮงบ่มักส้ม แฮงใส่ส้มเด้ ชูรสนิดนึง น้ำปลาร้าเราใส่ลงไป เพราะว่าเราจะใส่น้ำปู น้ำปูดองคือน้ำปูเน่า ดองไว้จนเน่าพุ้นเด้อค่ะพี่น้อง สาวเสริมมัก ใส่เอากินเด้อค่ะ ปูมันบ่มีหม่องกินดอก ใส่เอากินซื่อๆ สลัดจองยืมเนี่ย หอมๆ ใส่มะละกอลงไป นี่ ใบกระเทียมมันยังบ่ใหญ่เนาะ
ได้แล้วดินะ
เด็ด บ่อยากไปเด็ดเพิ่น โอ้ ดำเปื้อๆ ผสมนี่ ดอกกอกตัวนี้ได้ผล นะ ดู นะ มาบัดเนี่ยค่ะ ปิ้งปลากะสุกละ มากินข้าวนำกัน ดำปื้อๆพี่น้อง บักกอกเนี่ย บักกอกแท้ บักกอกแท้ เวลาตำบักหุ่งมาในสีนี่ ต้องเป็นสีนี่ ใส่ใบกระเทียมเนาะบัดนี้เนาะ ร้านค้าร้านใดที่ตำได้สีนี่นี่ โอ้ มันติดนะ มาบัดนี้มากินข้าวนำกันค่ะ บัดนี้ค่ะ พี่น้องมากินข้าวนำกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ
มาครับมา
หามุมหากล้อง
เบิ่งดู
หามากินอีกวงหนึ่งข้างนอกค่ะแม่เจี๊ยบกับแม่
กำลัง ดอกแรกของปีครับ ดอกแรกของปี โอ้ ครับ
เข้ากันยังไหม ว่าเขาไม่ได้แบ่งไปตากแล้วเขาใส่กระปุกไว้น่ะแม่
บ่ได้อันนั้น บ่ได้ไปตากอัน
บางทีมันก็จะพลอย
เพราะว่าเพิ่นสิบ่ตาก ว่าสิมาคั่วอันนั้นเด้
ว่าเขาคั่วไว้กินซะดอก ใช้กระปุกน้อยหั่นนะ บักกอกอยู่หน้ารถด้าดำนี่สิเนี่ย
กอกหน้ารถเนี่ย เก็บมันอยู่นั่นมันหล่น
ใส่หน่อยเดียวพอ
เขาอย่าง
ต้มก็ได้ ให้ขมก็เซาขมเลยล่ะ เอาไปแม่ยาถุงหนึ่ง สิมาเก็บผักมาคั่นส้ม
แล้วไม่เก็บเล่นเนาะ
มันหล่นไปล่ะ
หล่น
แต่ว่าเมื่อวานนี่แก่นอยู่ มันต้องสุก
มันหล่น มันสุก
เมื่อวานนี่ยังแก่นอยู่
ดอกที่นี่ก้อย เห็นเปล่า
บักบวบพันธุ์นี่นะ ผู้ใดมักหวานน่ะ หวานกระดอ หวานให้กว่าเขาใส่น้ำตาล ต้มบักบวบนี่บ่ต้องปาด ต้มแบบนัว มันสุก มันสิหวาน มันสิฉ่ำอยู่ในหั่นเนาะ มาแล้วพี่น้อง แซ่บๆ ปลาตะเพียนหนองไก่นี่เพื่อหาแล้วครับ โล 50 ตัวมื้อ 3 เซนกว่า
3 เซนครึ่งมั้งประมาณ
เดี๋ยวเอาน้ำลงแล้วน้ำอยู่แล้วก็จะปลามาปล่อยแล้วค่ะ
ที่มันสั่งบ่
ปลานี้แหละล่ะ
ปลากี่ถุงนึง ปลากี่ถุงนึง
ปลากระเดียงเงี้ยอยู่ดิ ว่าปีนั้นปล่อยเกินประมาณ จกสาไหมแล้วปล่อยเกิน <laughs> ตาได้หน่อยปล่อยปลาเอามีออกซิเจนมันนะ
ครับ ใช่ ขมน่ะ
เดี๋ยวนะไปอัดน้ำเขาครับ เขาไปเก็บอีก แต่ว่าไปท่งใดเนี่ยเขาเคยเก็บต้นยูคาแป้นเมื่อปีนี้
เขาเจ้าตัดขาย มันแพงครับ เขาเจ้าตัดขายพร้อม
ก็ขนาดบ้านเขาแหละยังเก็บแล้ว
แกงไปขายเลยเนี่ย
เต็มหม้อกับหม้อละ 3-4 พัน จะมาได้ 3,000 ขึ้นเยอะ ที่จะ 100 ถุง เอาละแซ่บ กู้ปลาไปแพ็คก็มันค่ะ ปลาแห้งกินข้าวอิ่มล่ะ แซ่บนี่เห็ดน่ะ มื้ออื่นมื้อฮือ สิพาไปจอบเบิ่ง เทื่อเห็ดฝนออกเนาะ ปีหน้าเฮาได้นะเห็ดร้อนน่ะ
อิหยัง
เห็ดร้อนออกมา แล้วก็สอบนึง กำลังดำไป มันไม่คนเก็บไว้เนาะ
แม่น
แซ่บ ปลาโลละ 50 มีคนเฮ็ดให้พร้อม บ่ได้เฮ็ดจำโลละ 100 เนาะ คั่วให้หมักให้ บ้านเราเสมอก็ซื้อกินแล้วเนี่ย
อยู่เมืองกองเนาะ เมืองกองเบิ่งครับ ต้องไปตัด
ว่าไม่กล้องตัด
ว่าสุดดี แซ่บเลีย
ของเข้ากันไหม แต่ละมื้อแต่ละเป็นส่วนเสริมมัน
คือหยอกเลย
ได้กินข้าวกินน้ำอะ ซ้ำกินข้าวเที่ยงพร้อมกันเลย แต่ว่า
มันดอกนี่เดียว
คันว่าเพิ่นว่าเก็บเห็ดขม เออ แกงเห็ดขมเนี่ย ขอเลือกดอกบานเด้อพี่น้อง บานถึงเฒ่าเนาะ มันเป็นบ่ขมหรือบ่ขมเนาะ ให้มันอ้วนตัว ครับ พระ มึงเอาเลย กินเอา กินเอาเลย เริ่ม บาลีเหรอ แซ่บนี่ เพิ่นยังนึ่งข้าวใหม่ๆ แซ่บกันแล้ว
แซ่บไปเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ พาพี่น้องมากินแกงเห็ดขม เพราะว่าคิดอยากอยู่แล้ว บัดนี้ได้แหนงหน่อไม้ที่เฮาตัดเมื่อวานนี่มาต้มใส่กันอีก โอ้ คักขนาดค่ะ
เอานี่
จังใดกะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องนะคะ